สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับการอัปเดตนะคะของเกม Line Ranger กันนะ เกม Line Ranger มีการอัปเดตใหม่ต้อนรับคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็เป็นคริสต์มาส login bonus นั่นเอง ซึ่งหูบอกได้เลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าเพียงแค่เราล็อกอินเข้าเกมเท่านั้น ยังไม่ต้องเล่นด้วยนะ ล็อกอินเข้าเกมเท่านั้นนะคะ วันที่2ล็อกอินวันที่ 2 จะได้รับเป็นเกียร์คริสต์มาสตัวใหม่เลย ซึ่งเฮ้ยดีงาม และแน่นอนว่าถ้าอัพแบบว่าล็อกอินเข้าเกมเนี่ยไปจนวันที่ 5 จะได้กบแดง 8 ดาว วันที่ 6 เนี่ยได้กบดำ8 ดาว แล้ววันที่ 7 เนี่ยได้ตั๋วอีก 5 ใบเลยนะ เฮ้ยเลิกค่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าคริสต์มาสในปี 2021 นี้นะคะ เกม Line Ranger เขาอัปเดตอะไรมาให้เราได้เล่นกันบ้าง นี่เลยกลับมาแล้วสำหรับเกียร์คริสต์มาสนะคะ แต่ว่ารอบนี้เขามาพร้อมกับการให้เรากดกาช่า และเมื่อกดกาช่าก็เหมือนการันตีว่าได้แน่ๆ1อันนั่นเองนะ คิดว่านะ <laughs> แล้วก็มี ตัว limited เรียกได้ว่ามันเป็นตัว limited ช่วงคริสต์มาสนะ เป็นตัว Exclusive ช่วงคริสต์มาสนั่นเองนะคะ รอบนี้เนี่ยมาเป็นน้องบราวน์ น้องบราวน์ธาตุแสงทุกคน แล้วก็เป็นตัวคริสต์มาสนะคะ สามารถอัพเป็น hyper ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> จุดนี้อ่ะ มันชอบมีอะไรมาแบบนี้ เป็นตัวแบบ limited เฉพาะช่วงนี้อะไรเงี้ยอ่ะ แล้วก็มี นี้ด้วยนะคะ Special Stage ในช่วงคริสต์มาสนี่ มี Planet Christmas ด้วยนะทุกคน แล้วก็ในนี้นะคะ สามารถที่จะ แน่ มีโอกาสที่จะได้รับแบบกล่องขนนก หรือว่ากล่องคริสต์มาสนะคะ ซึ่งมันก็จะสุ่มได้ของนั่นเอง เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นให้ดู อ่ะ เล่นไปเกือบหมดแล้วอะเหลือไว้2อัน เอาไว้เล่นให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> นี่ที่อยากโชว์คือในที่สุดเกม Line Ranger ก็ขยันกลับมาแล้วนะคะทุกคนก็คือทำฉากเห็นไหมนี่ทำฉากเป็นแบบ Snow Christmas นะทุกคน เป็นแบบเฮ้ยมีความหิมะปกคลุม แล้วก็มีแบบการตกแต่งแบบคริสต์มาสนะคะเรียกได้ว่าเป็น Snow Christmas น่ารักมากเลย ในที่สุด ก็ได้ออกแบบ สักที <laughs> ออกแบบฉากสักทีนะคะ นี่จะเห็นได้ว่ากล่องคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะได้มีโอกาสที่จะได้แบบเป็นขนนกเป็นเงินอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะได้เก็บสะสมขนนกทุกคน เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบถามกูว่าทำไมพี่กูมีขนนกเยอะจังเลย เอาขนนกมาจากไหน อุ้ยดูป้อมฝั่งตรงข้ามดิแต่งเป็นคริสต์มาสด้วยนะ น่ารักอ่ะ มีคนชอบถามว่าทำไมถึงมีขนนกเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่แหละเก็บได้จากพวกกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะ เวลาที่เกม Line Ranger เขามีแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะได้ขนนกกลับมาเต็มเลย เมื่อเช้าเนี่ยมีขนนกอยู่ประมาณอ่ะ 15,000 ประมาณ 400 แล้วไงเนี่ยแหละ แล้วตอนนี้คือขึ้นมา 800 แล้วเห็นไหมขนนกมากขึ้น ก็สามารถที่จะเล่น Planet Christmas ได้นะคะ นี้น่าจะมีไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองกลับไปดูก่อน มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวทุกคน มีไปจนถึงวันที่ 31 เลย โอ้ยดีงาม นี่ก็เลยเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของนะ แล้วก็เป็นช่วงเก็บ ตัวของ ขนนกด้วย เพราะฉะนั้นเข้ามาเล่นช่วงนี้เก็บสะสมขนนกกันไว้นะคะ จะได้เอาไว้เล่นในช่วงอื่นๆที่เราแบบ เอ้ย ไม่ค่อยมีขนนกใช้อะไรเงี้ยเนาะ ช่วงนี้เก็บได้เก็บไปก่อนนะคะ แน่นอนว่าเราต้องไปดูที่กาช่านะ เพราะว่า <laughs> กาช่ามันมี ตัวใหม่มานะ เป็นตัว Exclusive เป็นตัวแบบพิเศษสำหรับช่วงคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัวน้องบราวน์ตัวนี้เนาะ นี่ แต่เป็นบราวน์ท่าแสงอะทุกคน ไหนมาลองส่อง skill ซิ skill เด็ดไหม บวกเลือด 400% นะคะ แล้วก็บวก หลบหลีก skill 40% แล้วก็อัตราการหลบหลีก 40% ด้วย ส่วนอีก skill หนึ่งคือ cancel อมตะฝั่งตรงข้ามนะคะ stun ฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งตรงข้ามหยุดนิ่ง แล้วก็ยัง summon เรนเดียร์ โอ้ย ประเด็นคือ มันอาจจะไม่ได้แบบ skill อาจจะไม่ได้แบบ เฮ้ย หรูหราเวอร์วังแต่ summon เรนเดียร์ว่า โอ้ย ดูเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็เป็นตัวบินด้วยนะ เป็นตัวบินนะจ๊ะ นี่ตัว hyper นะคะ ก็กลายเป็น Angel Sandra Bow นั่นเองนะคะ What's wrong? Oh, why you crying? Why you crying? อ๋อ น้องเดวิดตื่นแล้วทุกคน หรือกูอัดเสียงดังไปหน่อย น้องเดวิดตื่นเลย ฮัลโหลเดวิด อ๋อ Is mommy too loud? Is mommy speak too loud? I'm sorry. <laughs> นางหลับอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยแหละ แล้วก็ เราก็ทำการอัดคลิปอยู่ใกล้ๆน้องไง ตื่นเลยอ่ะ Mommy sorry. Oh, so sorry. I'm sorry. <laughs> อ๋อ <laughs> มาช่วยกันกดกาช่าเร็วเดี๋ยวให้เดวิดช่วยกดกาช่าดีกว่านะคะ เราจะมากดกาช่านะคะ ในส่วนของ ตัว limited ตัวนี้นะ เป็น ตัวที่ Exclusive ช่วง คริสต์มาสนั่นเองนะคะ มีตั๋วอยู่ไง ใช้ตั๋ว ลุย ใช้ตั๋ว มาดูกันว่า จะมีโอกาสได้น้องบราวน์ไหม คือกำลังคิดอยู่ว่าต่อให้ได้มาก็คือแบบ ไม่มีปัญญาอัพอะจริงๆ แต่ได้มาเพื่อแบบสะสม มันต้องมีเพื่อสะสมแล้วล่ะ จริงๆนะ อุ๊ย ได้กบดำ7ดาว เดวิดกดอันนี้เร็ว กดอันนี้ กดอันนี้1จึกเร็ว กดจุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ กด จึ๊บ กดจึ๊บ <laughs> ให้เดวิดกด ดูสิจะได้อะไร แต่มันเป็นตั๋วฟรีเนาะ มันก็อาจจะได้ตัวดีหรือไม่ได้ก็ได้ อุ๊ย ได้เป็นตัว เก่า <laughs> แต่ก็ไม่เก่ามากนะ เดวิดกดอีกรอบดิ เดวิดกดอีกรอบ นี่ ใช้ดวงน้องอะ ใช้ดวงน้อง <laughs> ไหนดูดิ เดวิดจะกดได้อะไร เดวิดกดได้อะไรลูก กดได้อะไร โอ้โห ทีเล็กซัลลี่ นี่มันตัวโคตรนาน ตัวโคตรเก่า ไม่ได้เรื่องเลยนะเราอะ <laughs> มาดูกันต่อค่ะ ดูซิว่าเราจะมีโอกาสได้ไหม คือ kukku ว่า kukku จะกดให้หมดเลยอะ จะกดให้หมดเลยเพราะว่า ไม่ได้ปลื้ม collabo รอบนี้ เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ไม่ได้ปลื้ม collabo รอบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยจะเก็บตั๋วกาช่าเอาไว้กด นี่แหละตัวพิเศษคริสต์มาส อุ๊ย ได้บาริสต้าบราวน์ Is this beautiful? This is cute. Barista Brown so cute. โอ้โห สปิสแปดโคนี่นะคะ เราจะได้ตัวใหม่บ้างไหมเดวิด เดวิดเอาตัวใหม่ให้แม่หน่อยเหรอ <laughs> มีตัวใหม่หรือเปล่า นี่กดอันนี้ จึง อุ๊ย ไอเซลซัลลี่นะคะ ยังไม่มีตัวใหม่มา เดวิด ต้องกดให้ได้แล้วล่ะ ต้องให้ได้ตัวใหม่นะ กดไป <laughs> โอ้โห collector บราวนี่เลยเหรอ เดวิด Mommy needs that brown, the exclusive Santa Brown. Can you get up on mommy please? <laughs> ยังไม่มา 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 จะได้ไหมอ่ะ ยังไม่ได้เลยเดวิดเนี่ยกดอีกรอบแล้วกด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 จุ๊บเอานิ้วกดเนี่ยกดจึ๊บ จึ๊บ ไหนดูดีเดวิดกดได้อะไร ได้อะไร คือพึบ ชึ่งโอ้โหซีแครบเอ็ดเวิร์ดตัวเก่ามากค่ะลูกคะ <laughs> ไม่ได้เรื่องไงเราอะไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่อง สุดท้ายแล้วว่า Oh, you like that one? It's a raw เป็นโคนี่หมูป่า นางชอบนะนางขำ รอบสุดท้ายแล้วเดวิด ถ้าไม่ได้แม่ก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้โห ไม่ได้อะ แวมไพร์เจมนะคะ หมดแล้วสำหรับกาชา ฮือ ตัวหมด แล้วก็ไม่ได้ด้วยอะ หูอยากได้ มันน่ารักมากเลย ทุกคน <sighs> มีโอกาส อ้าว เฮ้ย มีโอกาสถึงวันที่ 31 นะคะ ก็ต้องมารอลุ้นดูว่าเรายังจะมีตั๋วกาช่ามากดอีกหรือเปล่า ณ จุดนี้อะนะ แล้วก็เดี๋ยวขอเข้ามาดูในส่วนของ Gift Box กันหน่อย นี่ Christmas Gift Chest นะคะ โอ้ ได้คน โอ้ ได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ Gear Chest อันนี้เฉยๆ อันนี้เป็นของที่ได้กันทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เข้าเกมมาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดรับกันด้วยนะ มันกดแบบ กดรับออโต้ไม่ได้นะ อันนี้ต้องเข้ามากดด้วยตัวเองนะคะ เรียบร้อย โอ้โห กินน้ำยังไงให้หกใส่แม่เนี่ยฮะ นี่ <laughs> เรียบร้อย นี่ก็เป็น กิจกรรมช่วงคริสต์มาสนั่นเองนะคะ มันเน้นไปที่การ login นะทุกคน login เข้าเกมแล้วก็ได้ของง่ายๆเลย อ๋อ แล้วก็ยังมีในส่วนของเกียร์คริสต์มาส เฮ้ย ลืมได้ไง นี่ เกียร์คริสต์มาสทุกคน เก็บ ruby ไว้เพื่อการนี้ แต่ เก็บ ruby ไว้อะ อยากได้เกียร์การันตี แต่ก็ เอาไงดีอะ ลองสักหนึ่งทีให้ทุกคนได้ดูกันละกัน อันนี้เป็นเกียร์คริสต์มาสนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ ก็เขามีกิจกรรมร่วมด้วยนะ มีกิจกรรมร่วมด้วยนี่ไง เหมือนมันเป็นแบบการันตีว่าเราจะได้เกียร์คริสต์มาสแน่ๆ1อันนะทุกคน อ้าวนี่ได้มาอีกอัน อุ้ยเยอะได้เยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ได้อย่างเยอะอ่ะ โอ้โหเกียร์คริสต์มาสมาลืมเลยอ่ะ เฮ้ย มันคล้ายๆเมื่อปีที่แล้วอ่ะ เวลาเรากดเกียร์คริสต์มาสในช่วงเวลาเนี้ย มันจะได้แบบ มันจะเหมือนแบบมันมีอัตราการออกเยอะมาก เนี่ย โอ้โห ได้อย่างเยอะ และประเด็นคือปีที่แล้วอ่ะกูจำได้ว่ากูอ่ะทำการ กดผิด ก็เลยแบบทำการแบบย่อยเกียร์คริสต์มาสทิ้งเว้ย <laughs> คือนึกว่ามันออกแต่เฉพาะแบบ6ดาว5ดาวอะไรอย่างเงี้ย นึกว่ามันออกแต่เฉพาะ6ดาว พอได้5ดาวมาไม่ได้ดู เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็กดทิ้งไป โห เลยรีบล็อกเลยนะ ต้องรีบล็อก กดทิ้งเฉย นี่แบบเซ็งมาก ปีนี้จะไม่พลาด และเกียร์คริสต์มาสเนี่ยมันจะพิเศษนะคะ ตรงที่เมื่อเรา reinforce แบบอัปเกรดขึ้นไปอ่ะ มันจะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็เป็นเกียร์คริสต์มาสก็จะกลายเป็นเกียร์คริสต์มาสเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็น ช่วงที่เก็บเกี่ยวเกียร์คริสต์มาสทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เกียร์คริสต์มาสนะคะ ก็ต้องเข้ามากดกันในช่วงนี้นั่นแหละ เลิศบอกเลย เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ เยอะมากๆ อัตราการออกคือโหดมากทุกคน นี่นะ เกียร์คริสต์มาสนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะคะ ทั้ง Special Stage การล็อกอินนะ แล้วก็มากดรับเกียร์คริสต์มาสกันดูนะคะ ใครที่อยากได้เกียร์คริสต์มาส บอกเลยว่ามันดีมากนะทุกคน มีไว้เนี่ย กดสัก 2-3 รอบนะ รับรองคุ้มแน่นอน กูว่าคุ้มนะ ยิ่งเนี่ยเห็นปะ คริสต์มาส Golden Bell เนี่ยคือแบบนี่ลดแร่ด้วยนะ มันดีมาก จริงๆ คือต้องกดจริงๆ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเราจากกันไปก่อนนะคะ งแงงแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ จะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูแล้วกัน แล้วก็ วันนี้มีคลิปลงไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูกันด้วยนะคะ เป็นคลิปดอง แต่ว่ามันจะเป็นต้องดองจริง อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องดองก็อย่าลืมไป ดูย้อนหลังกันนะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า Merry Christmas ทุกคนด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงเวลาคริสต์มาส แล้วก็ ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย